ลูกค้าไม่ได้รู้หรอกครับว่าข้างใต้สีโป๊มันมีอะไร สิ่งที่ลูกค้ารู้อย่างเดียวคือรถจะเสร็จเมื่อไหร่ เขาไม่ได้มานั่งสนใจว่าการทำงานของช่างเป็นยังไงดีแค่ไหนตามเนื้องานครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะฮะ กับช่องช่างโป๊วในตำนานนะฮะ เป็นช่องที่แนะนำความรู้แบ่งปันเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับงานซ่อมสีรถยนต์ วันนี้นะฮะ มีโจทย์อีกหนึ่งโจทย์นะฮะ กับรถคันนี้นะฮะ Toyota Corolla ก็ถือว่าเป็นรถเก่าอีกคันหนึ่งเลยนะฮะ อาการของรถคันนี้นะฮะ ก็คือสีโป๊หมดอายุนะฮะ เทคนิควิธีการซ่อมแบบไหนดีที่สุด แบบไหนไวที่สุด มารับชมพร้อมๆกันเลยนะครับวิธีการสังเกตสีโป๊หมดอายุนะฮะ ก็จะมีหลายๆขั้นตอนนะฮะ แต่ขั้นตอนที่บ่งชี้อย่างชัดเจนเลยนะฮะว่าสีโป๊ของรถคุณหมดอายุหรือไม่นะฮะ ก็คือเราจะใช้มือแกะออกแบบง่ายๆเลยนะฮะ สีโป๊จะไม่ติดกับชิ้นงานแล้วนะฮะ ให้เพื่อนๆสันนิษฐานเลยนะฮะว่ารถคันนี้สีโป๊หมดอายุนะฮะ หรือการโป๊ไม่มีคุณภาพ วิธีการแก้เราจะแก้ตั้งแต่ต้นเหตุเลยนะฮะ เพราะว่าวิธีนี้ไม่สามารถแก้ที่ปลายเหตุได้นะฮะ วิธีแก้ที่ต้นเหตุก็คือการลอกสี การลอกสีก็จะแบ่งเป็นสามวิธีการนะฮะ ก็คือวิธีการเบาสุด กลางสุด แล้วก็หนักสุดนะฮะ โดยเคสนี้นะฮะ ผมจะอธิบายเรื่องการลอกสีของอาการที่หนักสุดนะฮะ ก็คือการใช้แก๊สเป่านะฮะ เดี๋ยวผมอธิบายเรื่องการลอกสีแบบเบาก่อนนะฮะการลอกสีแบบเบาก็คือการใช้สารเคมีลงในเนื้องาน สีก็จะทำการล่อนตัวออกนะฮะ ส่วนการลอกสีแบบกลางก็คือการใช้ไดร์ร้อนเป่าความร้อนไปที่ชิ้นงาน แล้วก็ทำการลอกสี แต่เคสนี้นะฮะ ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าอาการหนักจริงๆ เพราะว่าสีโป๊หนามาก โป๊มาไม่ต่ำกว่าสี่ครั้ง มีทั้งสีโป๊สีจริง สีพื้น ความหนาทั้งหมดที่ผมวัดได้ก็คือครึ่งเซน ถือว่าโป๊มาเยอะเกินไปนะฮะ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยนะฮะ วิธีการซ่อม ซ่อมยังไง วิธีการลอกสีลอกยังไง มารับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ คำเตือนในการลอกสีแบบใช้แก๊สนะฮะ ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะว่าต้องมีประสบการณ์พอสมควรนะฮะ เพราะว่าการลอกสีแบบใช้แก๊สเนี่ย ถ้าเราเป่าจนเหล็กเด้งเนี่ย มันจะทำให้เกิดความเสียหายอย่างมากนะฮะ เพราะว่าเหล็กของตัวรถเนี่ยมันเป็นเหล็กที่บางนะฮะ ถ้าเราไม่รู้จังหวะหรือเราไม่รู้วิธีการเผาสีโป๊ออกเนี่ย อาจจะทำให้เหล็กบุบได้นะฮะ วิธีการเผาก็คือการเผาเอาสีโป๊เท่านั้นนะฮะ อย่าให้ความร้อนถึงเหล็กมากจนเกินไป ถ้าความร้อนถึงเหล็กมากเกินไป จะทำให้เหล็กหดตัว หรือคำธรรมดาที่ช่างบอกว่าเหล็กเด้งนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาการเป่าแก๊สลงไปเนี่ย ให้เพื่อนๆสังเกตดูที่สีโป๊นะฮะ ว่าถ้าสีโป๊เกิดการพองตัวให้เปลี่ยนตำแหน่งในการเผาทันทีนะฮะ อย่าจี้ลงไป ถ้าเพื่อนๆจี้ลงไปเหล็กอาจจะเด้งได้นะฮะ เผาไปแล้วก็ใช้มีดขูดนะฮะในการแซะเอาสีโป๊ออก เราจะเห็นได้ว่าเวลาสีโป๊ที่ถูกความร้อนเนี่ยมันจะเกิดการพองตัวแล้วก็ในการแซะจะแซะออกง่ายมากนะฮะ มันก็คือการทำให้สีโป๊อ่อนตัวนะฮะ แล้วก็นี่นะฮะใช้มีดขูดนะฮะแซะออกมันก็จะออกแบบง่ายๆเลยนะฮะ แนะนำนะฮะให้เพื่อนๆใส่ถุงมือด้วยนะฮะ ถ้าเพื่อนๆไม่ใส่ถุงมือก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะฮะ เพราะว่าความร้อนนะฮะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เป็นไงบ้างครับวิธีการลอกสีแบบใช้แก๊ส วิธีนี้นะฮะ ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าเป็นวิธีที่ต้องใช้ประสบการณ์พอสมควรนะฮะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่มีประสบการณ์ในการใช้แก๊สในการลอกสีนะฮะ ก็ให้ช่างผู้ชำนาญการทำจะดีกว่านะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดความเสียหายมาแล้วเนี่ย มันอาจจะได้ไม่คุ้มเสียนะฮะ ต้องพูดถึงเรื่องจรรยาบรรณของช่างก่อนนะฮะว่าถ้าช่างท่านใดเจออาการแบบนี้แล้วควรที่จะรีบไปบอกเฒ่าแก่หรือว่าคนที่รับผิดชอบงานงานนี้นะฮะ ต้องเสนอให้ทำการลอกสีทั้งหมด แล้วงานที่ได้จะออกมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าไม่ได้รู้หรอกฮะว่าข้างใต้สีโป๊ของเรานั้นมีอะไร คนที่รู้แก่ใจก็คือช่าง นี่คือจรรยาบรรณของช่าง อยากฝากเรื่องนี้ให้กับช่างทุกคนไว้เป็นข้อคิดในการทำงาน สุดท้ายนี้นะฮะ เพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาในวงการช่างมือใหม่ เทคนิคบางเทคนิคอาจจะเป็นเทคนิคที่ยาก ส่วนเทคนิคนี้ไม่ใช่เทคนิคที่ดีที่สุด แต่เป็นเทคนิคที่ผมใช้จริงในการทำงานทุกๆวัน ไม่ได้มาเพื่อสอนใคร แต่มาเพื่อแบ่งปันความรู้เทคนิคดีๆให้กับเพื่อนๆชาวช่างซ่อมสีรถยนต์ทุกๆคน เจอกันคลิปหน้านะฮะว่าผมจะเอาเทคนิคไหนมานำเสนอ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ